วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพ นายจงรัก วัชรินทร์รัตน์ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ ห้าสิบห้า ปีนายจงรัก วัชรินทร์รัตน์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นบุตรของนายบุญช่วยและนางละออง วัชรินทร์รัตน์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จากคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เข้ารับราชการครั้งแรกที่กรมป่าไม้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วย้ายไปบรรจุเป็นอาจารย์สังกัดภาควิชาวนวัฒนวิทยา คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมา และเป็นบุคคลที่ชาวเกษตรศาสตร์ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ด้วยเป็นอาจารย์ผู้อุทิศตนในการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ด้านการเกษตร อาหาร ประมง ป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ให้แก่นิสิตด้วยความรัก ความเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างสุดความสามารถ ทั้งยังแต่งบทกลอนในวาระสำคัญต่างๆ และประพันธ์บทเพลงให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไว้อย่างมากมาย อาทิ เพลง แปดสิบ ปีเกษตรศาสตร์ เพลง เค ยู is Home เพลง แปดสิบ ปีนนทรีบาน และเพลงมาร์ชสหวิทยาการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้เจริญในหน้าที่การงานและได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เช่น หัวหน้าสถานีวิจัยและฝึกอบรมวนเกษตรตราด คณะวนศาสตร์ คณบดีคณะวนศาสตร์ ภายหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถึงสองวาระ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ด้วยผลงานเชิงประจักษ์และโดดเด่น มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด พร้อมน้อมนำศาสตร์พระราชา ศาสตร์ชุมชนและศาสตร์สากล มาประยุกต์ใช้ร่วมกันเป็นศาสตร์แห่งแผ่นดิน เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารมหาวิทยาลัย ซึ่งคุณูปการอันสำคัญยิ่ง จึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ที่ประถมาภรณ์มงกุฎไทย และทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ด้านชีวิตครอบครัว นายจงรัก วัชรินทร์รัตน์ สมรสกับนางสิริรัตน์วัชรินทร์รัตน์